พระองค์ทรงทำการเหมือนมิอาลัยแก่ชีวิตองค์เอง และไม่ห่วงคนเคียงข้าง หม่อมฉันทิ้งบ้านทิ้งเมืองมา ก็หาใช่จะมาเพื่อรอชมพระองค์สิ้นพระชนชีพกลางศึก มาเพื่อถวายงานและถวายใจ ให้กับราชันที่ยังมีลมหายใจ มิได้มาเพื่อถวายน้ำตาให้มหาราชในพระบรมโกศ
พวกเจ้าหาสำเนียกหรือไร ว่าหานี้เราติดศึกหงสาอยู่มามัวสุมหัวเสวยสุขคลุกกันอยู่แต่ในรั้วกำแพงวังหาได้ใส่ใจไม่ว่าพวกพม่ารามันมันเข็นฆ่าชาวสยามไปกี่มากน้อยแล้ว มิน่าเราถึงต้องตกเป็นเมืองขึ้นของพวกมัน
เหล่าเสือหมอบแมวเซาของทัพพระเจ้าเชียงใหม่ มันลาดเข้ามาจนถึงชานพระนคร
รีบกลับเข้าเมืองดีกว่ารัตนาวดี
พม่ารามันที่ไหนกัน ข้าไม่เห็นแม้เพียงเงา
นั่นไง
นรธาเมงสอกรีธาทัพออกจากค่ายบ้านสาเกตแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
มึงเร่งกลับไปบอกให้ไอ้ทิ้ง ให้มันถอนทัพกลับมาบัดเดี๋ยวนี้ หากมันรีรอ ก็ให้ตัดหัวไอ้ทิ้งมาให้ข้า
อย่าให้มันหนีรอดไปได้
จงเผยเสียนาฏปืนไฟ ทุกกระบอก
ตามมา
หยุดดูข้างกันทันที ข้ายังพอมีกำลังจะพิชิตอโยธยาได้ อย่าว่าแต่อโยธยาเลย ต่อให้เป็น ประพัดแผ่นดินที่ต้าฉินข้าก็สามารถจะเอาชัยได้ ข้า นอนเปี้ยบะเยง ราชบุตรแห่งพระเจ้าบะเยงนองชนะติดทิศ ข้าหาได้เป็นรองผู้เป็นบิดาไหมข้า
มณีจันทร์ ที่ข้าแสนรักเป็นหนักหนาปานดวงใจมาแต่แรกพบ